พี่น้องเอ้ย พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง จั่งแม่นน้องอุ๋งอิ๋งได้รับเกียรติเนาะค่ะเนาะ ไปทางใดเวทีใดก็ได้รับเชิญให้ฮ้องเพลง หอบฝันมาหลังฮ้านเนาะค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนเพิ่นเนาะ ได้รับเกียรติยินดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ เวทีใหญ่ขนาดนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาฟัง ฮู้จักอุ๋งอิ๋งเนาะ กันทั่วประเทศแล้วบาดนี้ ไผก็ต้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง คือกันกับพวกเฮา ก็สิมีผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายๆ คนมาเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ เอา เดี๋ยวฟังเพลงน้องเนาะ ว่าฮ้องเป็นแบบใด มื้อนี้แหบเสน่ห์เด้อค่ะเด้อ
มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จะทำแค่คนหมอสาว ยามลำเสียใจ ขอคำว่าฉันขอทำทุกทางในเส้นทางนี้ สับสนเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง ขอเอาความรักมาจบอยู่หลังทาง เมื่อฟ้ามันได้ หากมันมาเอารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อกับพ่อหัวหน้าวง เพิ่นดีใจของยืนลงพ่อหัวหน้าวง และพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าหมอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปบ่ได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งลำ บ่ขึ้นมาพอ มันสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนก่อนตอนลำเพิ่นมาลำที่ FC น้ำเต้า
ตุ๊กตาน้อยโบกมือใหญ่
จบอยู่หลัง เมื่อฟ้าบันดาล หากมันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ของยืนงง พ่อหัวหน้าวง และพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นขา อีหลาขอลำ ขอร้องได้บ่
ใช่ แต่ไม่รู้ชื่ออะไร แต่รู้ว่าเป็นดารา
บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียกร้องเรียกร้องขอลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ เอฟซีนำเขา ลูกตาลูกตา ใส่เสียอาสา ผู้หอบฝัน มาลัง
ขอบคุณมากนะครับ จากที่นะครับ ซึ่งเป็นศิลปินหมอลำนะครับ เยาวชนนะครับ โด่งดังในขณะนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ